หนุ่มฝรั่งเศสจะไปเกาะเต่า แต่รถไปส่งดอยเต่า วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สองพี่น้อง ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ได้ช่วยเหลือชาวต่างชาติ โดยได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองว่าให้ช่วยสกัดรถบรรทุกกระหล่ำปี ที่เดินทางมาจากจังหวัดลำพูน เนื่องจากมีชาวต่างชาติได้รับประทานอาหารที่ร้านในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ลืมหนังสือเดินทางและกระเป๋าสตางค์ที่ร้าน จนกระทั่งรถบรรทุกกระหล่ำปีมาถึงมีชาวต่างชาตินั่งอยู่บนรถ จึงได้เรียกให้จอด แล้วแจ้งว่าได้ลืมหนังสือเดินทางและกระเป๋าสตางค์ ชาวต่างชาติจึงขอให้รถบรรทุกช่วยพากลับไปเอากระเป๋าสตางค์ที่ร้าน แต่คนขับรถบรรทุกได้ปฏิเสธเพราะจะต้องรีบไปส่งกะหล่ำปีที่จังหวัดราชบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้อาสาพาชาวต่างชาติกลับไปเอากระเป๋าสตางค์ จากการสอบถาม ทราบว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบสอง ปี มาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก เพื่อจะไปเที่ยวเกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงได้ว่าจ้างรถให้ไปส่ง แต่ว่าได้สื่อสารกันผิดพลาด พาไปส่งที่ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ มารู้ตัวว่าไปผิดที่ก็ถึงจังหวัดลำพูน และรถคันดังกล่าวได้ทิ้งหนุ่มฝรั่งเศสไว้ระหว่างทาง จากนั้นหนุ่มฝรั่งเศสได้โบกรถบรรทุกผักให้มาส่งที่จังหวัดราชบุรี หลังจากพาหนุ่มฝรั่งเศสไปเอากระเป๋าสตางค์ที่ร้านอาหารแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สองพี่น้องก็ได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมือง ให้ช่วยพาหนุ่มฝรั่งเศสไปพักที่รีสอร์ทในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีหนึ่งคืน จากนั้นได้พาขึ้นรถบขส.เพื่อเดินทางไปเกาะเต่าต่อไป จบข่าว สวัสดีครับ